แม่เราอยู่กันที่ไหนครับ
ลานตากข้าว
ลานตากข้าว
ลานตากข้าว ที่แม่บอกว่าคลิปมีปัญหาไง ลานตากข้าวนี่นะคะ เห็นบ่นี่ มันเป็นที่สาธารณะ พ่อลาวก็มาตากอยู่จั่งซี้ล่ะ
อันนี้ข้าวที่รถเกี่ยววันนั้นใช่ไหม
แม่น
โอ้โห
มันข้าวสองข้าว อันนี้ข้าวเหนียว อันนั้นข้าวเจ้า
เอามันดูออกยังไง มันแยกยังไง ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าอ่ะ มันดูเม็ดอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ ข้าวเจ้านะมันสิเป็นเม็ดออกขาวๆ ข้าวเหนียวมันสิเป็นเม็ดออกสีแดง
ๆ สีเหลืองปะ
เออ เหลืองอุ้ยหุยนั่นแหละ นี่ อันนี้ข้าวเหนียวเด้ พ่อลาวกำลังสิ ลาวก็ปีนอยู่จั่งซี้ล่ะ ได้สามแดดนี่
แล้วต้องตากอีกกี่วัน
ตากอีกสองแดดก็พอ
เป็นห้าแดด
แต่ว่าเขาข่าวว่าฝนสิมานี่เก่ง
เอาแล้วทำไมต้องเกลี่ยมันตลอดล่ะแม่
ก็ให้มันแห้ง ถ้าบ่เกลี่ยมันจั่งซี้ ข้างใต้มันสิบ่ถืกแดด
อ๋อ
เฮาต้องปีนเขาว่า ปีนไปปีนมา
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันแห้งหรือยัง
มันดังซาซา
ไม่เข้าใจ
มันดังซาซา มันจะดัง นั่น
ไหนยังไง
นั่น มันจะดัง นั่น
เออ ถ้ามันแห้ง เอ้ย มันเปียกล่ะ
ถ้ามันเปียกมันจะไม่มีเสียง
อ๋อ
มันจะดังเป๊ะๆ นั่นเห็นปะ มันดังซาซาแล้ว แต่ว่าอีกสองแดด เขาก็เอาขึ้นเล้าได้ นั่นน่ะ มันดังซา
แล้วนั่นเต็นท์ใครอะ
เต็นท์พ่อ
อ๋อ พ่อมานอนนี่เลย
พ่อมานอนนี่ พี่สิพามาเบิ่ง อันนี้ที่นอนพ่อ เพราะว่ากางไว้นี่ กางไว้นี่เลย เพราะว่ามันแดดก็ช่างมัน
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็โล่งเนาะ
คันยามมื้อแลงมามันก็สิอันนี้ของมันเนี่ย
มันเป็นอะไรเนี่ย
มันเป็นที่สาธารณะ อันนี้นี่ที่นอนของพ่อไงนี่
คิดว่าเป็นลานมัน
ฮะ นั่นๆๆ มาดูที่นอนของพ่อนี่ เลิศ เลิศ
ที่นอนของพ่อ
เลิศ
โอ้ย สีชมพู
อามาลาตนา
แล้วแม่มานอนกับพ่อไหม
บ่
ทำไมล่ะ
เอาแม่ก็นอนในบ้านแล้วเนาะ
กลัวอะไร อยู่ติดถนนข้างหน้าเป็นร้านค้า
แม่นอน กะช่าง แม่นอนบ่หลับดอก
ทำไมอ่ะ
แม่ย้าน
กลัวอะไร ดูรถผ่านวุ่น
แม่ย้าน อันนี้เก่งเลยว่าข้าวเจ้านะมันสวยมากเห็นไหม หญ้าก็บ่มี มันจะมีแต่เม็ดข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ พ่อก็สิปีนไปปีนมา ปีนใส่แดด
โอ้โห แดดตอนนี้แดดแดด
เอ้ยปีนใส่แดดถือว่าปีนี้ดี ทุกปีน่ะ ทุกปีน่ะมันสิตากฝน ฝนจะตกเลยนะเก่ง
แสดงว่าอีกสองแดดก็เรียบร้อย เอาข้าวขึ้นเล้าเลย
อีกสองแดดก็จะมากอกข้าว
เออ
เก่งว่ากอกข้าวนำ
เออ ใช่ แล้วเก่งจะมาช่วยกอก
อะไรแต่นั่น กอกเป็นบ่จ้านี่ พอแล้วก็สิเคลียร์ให้มันเสมอกันจังซี่ แล้วก็ยามมื้อแลงแล้วก็สิท่อนเข้า แล้วสิท่อนเข้าเป็นคุย เป็นคุย เป็นคุยอย่างเงี้ย
เป็นคุย
เขา เออ เป็นคุยนะ เขาเอิ้นเป็นคูนะ
อ๋อ
เขาเอิ้นว่าปิ้นไปแล้วก็ปิ้นมา
เหมือนเป็นคลอง เป็นคูคลองอย่างเงี้ย เออ
นี่เห็นบ่ แล้วก็สิย้ำนี่ อุ้ย ข้าวสวยมากเลยเก่งมัน
ไหนว่าข้าวเหนียว
นี่แหละข้าวเหนียวอ่ะ บ่แม่นข้าวเหนียว <laughs> เก่งเข้าใจยาก อุ้ย เว้ากับคนนี่มันเข้าใจยาก
ข้าวสวยหมายถึงข้าวเจ้านะ ข้าวเจ้าที่หุง
ก็คือพูดง่ายว่าเม็ดงาม
เม็ดมันสวย เม็ดมันงาม
โอเค
เก่งเธอน่ะ
แล้วไหนว่าพ่อตากป่าช้างง
ก็นี่แหละป่าช้า
มันเป็นลานปูนนี่ในป่า
แต่กี้มันเป็นป่าช้าเด้เก่ง เพิ่นสิมาเผาคนอยู่นี่ตลอด
วัดไม่มีเมรุ
อ๋อ
เพิ่นสิฝัง
เป็นกองฟอน พูดง่ายๆ
บัดนี้เดี๋ยวนี้มันมีเมรุแล้วก็เลยย้ายไปเผาวัดเบิด แต่เก่าน่ะ ถ้าสิไปเที่ยวงานนี่ย้านเด้เก่ง
อ๋อ ผ่านตรงนี้
ไอ้มารัตนะ
มันเป็นกองฟอนใช่ไหม
เออ หาลางเทื่อเผาคนทวนๆ นี่ ไปเบิ่งหนัง ไปเบิ่งอีหยังสมัยแต่กี้
อ๋อ คือแต่ก่อนน่ะ คือเผาสดๆ แบบว่าไม่ได้มัน คือเขาเรียกว่าอะไร เผาแบบเปิดเนาะ มันเป็นกองฟอน สมัยก่อนเนาะ อ๋อ
ไฟแดงจึ่งขึ่งอยู่แม่กะย้านเนาะ เนี่ย ตรงนี้แหละ มันจะเป็นเผาคนแล้วก็ฝังคนอยู่ที่นี่นะคะ บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดลานตากข้าว มาทำลานตากข้าว
เดี๋ยว อันนี้มันเป็นที่สาธารณะหรือที่คน
มันบ่มีบุคคลดอก
เอา
เป็นที่หลวง
แล้วทำไมมีแต่แม่มาตากบัด
เอา เพิ่นบ่ทันเกี่ยวแม่เก่ง
อ๋อ เราเกี่ยวก่อนเขา
เกี่ยวก่อนเขา ย้านบ่มีหม่องตากก็เลยเกี่ยวก่อน
แสดงว่าถ้าแม่ตากอีกสองแดดปุ๊บ เราเก็บแล้วคนอื่นก็มาตากต่อเหมือนเดิม
แม่น ผู้อื่นก็สิมาตากนี่ เพราะว่าปีโควิดบ่มีผู้ใดกล้ามาตาก เพราะว่าเขามาอีหยังเกาะ กักตัวโควิดอยู่นี่เด้
อ๋อ ไหนตรงไหน
เนี่ย กักตัวโควิดอยู่ที่นี่นะ
อ๋อ เขาทำเป็นศูนย์
มันเป็นอาคาร 1 อาคาร 2
อ๋อ สถานที่กักกัน นี่ไง นี่ไง เขามีป้าย อ๋อ แบบว่า
แต่นี่มันบ่มีดอกโควิด โคแตกแต่บ่มี
มีแต่โค
เออ มีแต่โคโคยนั่นแหละ โควิดโคแตกไม่มีหรอก
เออ
โควิดมันก็อยู่กับปากคนนะเก่ง
เออ
ถ้าเดี๋ยวนี้บอกว่าโควิดมี มันก็มีอะ ถ้าบอกว่าโควิดไม่มี มันก็ไม่มีอะ
บางโรคก็อาจจะตายเร็วกว่าโควิดก็ได้นะ
เออ คนซุมที่บ่เป็นโควิด ตายไปแล้วหลายเส้นแล้วก็มีค่ะ แต่ว่าแม่น่ะโควิดไม่ได้กินแม่หรอก อีหลี
สรุปนี่คือ
พ่อนี่ลาวยังบ่ฉีดวัคซีนจักเทื่อ
สรุปนี่คือข้าวคุณแม่ทั้งหมดนะครับ
อะไรมันนั่นตอนนั้น
ดูนะครับ
นี่ล่ะ
เขาบอกมีแต่คนถามว่าได้กี่เกวียน ได้กี่
เขาเอิ้นว่า
สอบอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอิ้นว่า ทุกมื้อนี้เขาเอิ้นเป็นอุ้ม ถ้าอุ้มหนึ่งเขาสิรู้จักเลยว่าอุ้มหนึ่งมันมีกี่ตัน
แล้วอันนี้กี่ประมาณ
หกอุ้ม
หกอุ้มนะครับ
หกอุ้มมันเป็นจักอัน ข้าวจักนั่นพ่อ
รถคันนี้บ่ทันรู้จัก
รถคันนี้มันเป็นอุ้ม อุ้มเล็กน่ะ อ๋อ แต่ก็ได้อยู่ดอกประมาณ แต่ก่อนน่ะ เฮาสิตวงเป็นปี๊บเด้เก่ง เอ้า มันจะตวงเป็นปี๊บนะ
ปี๊บปลาแดกอะนะ
เออ มันจะตวงเป็นปี๊บ เขาเอิ้นว่า ปี๊บหนึ่งนี่เขาสิเอิ้นว่าเป็นร้อยเอา ถ้าได้ 100
100 ปี๊บ
ถ้าได้ ไอ้พ่อ ปี๊บหนึ่งมันมีสามถังเด้เนาะ
ถ้าได้สามถุงสอบได้
เออ ต้องผู้พ่อแล้วเฮ็ดแล้วฮู้จัก เขาเดี๋ยวนี้เขาเอิ้นเป็นสอบ สอบละ ถ้าได้
สามปี๊บ
สอบละ 3 ปี๊บ
3 ปี๊บ
เขาก็เอิ้นว่าเป็น
สอบก็ 100 ปี๊บ
ก็เป็น 100 เขานับไปแบบนี้ 100 ปี๊บ อันนี้
อันนี้หกอุ้ม
ก็สิได้ซุปีนะ ถ้ามันเต็มที่ก็สิได้ 500
500 โล
500 ปี๊บ
500 ปี๊บ
500 ปี๊บ
แต่กินเบิดปีก็บ่เบิดนะเก่งต้องได้
ใช่ใช่ ก็ประมาณนั้นทุกคนก็น่าจะรู้หรอก อุ้มเป็นยังไง แม่น อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ
อันผู้ถนัดกับการเฮ็ดนาน่ะ แต่ว่าแม่เป็นคนอยู่บ้าน
เฮ้ย แต่บรรยากาศดีอ่ะแม่
กับป่าช้าเนาะ มาพ่อมากินข้าว
แม่ทำไมไม่มาช่วยพ่อปิ้น
แม่มาตรวจงาน
แม่มาตรวจงาน
เห็นบ่นี่ คุณนายนี่ค้ำเอว คันหลังเบิ่งนี่
คุณนาย
เอาแม่ก็เฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะ
อันนี้คืออะไรนี่ตรงนี้นี่
หม่องสิกินข้าวจ้า
อ๋อ เราจะกินข้าวกัน
อมรัตนา ผู้นั้นเลิศ
ไม่มีโต๊ะเก้าอี้เหรอ
บ่มีดอก จะมาหาโต๊ะหาเตดหรือโถ อยู่ชาวไร่ชาวนาอยู่จังซี่ นั่งตีตะหมาดล้วนควนโลด มีผู้ใดมาจับเฮาดอก
ต้องมีโต๊ะสนาม เก้าอี้สนาม
โต๊ะก็บ่ได้เอามาเนาะ มันมีโต๊ะหมุนเวียนอยู่ มันมีโต๊ะกลมอยู่ด้วยล่ะ มีโต๊ะกลมนะคะ วันนี้แม่ตำส้มตำมา
โอเค